เจลเรนเจอร์
สวัสดีครับ วันนี้พวกผมภูมิใจนำเสนอเจลเรนเจอร์ครับ จริงๆแล้วพวกผมนี่ก็มีอยู่กัน ห้า คนนะครับ แต่อยู่แยกกันแยกคลิป ทำไมถึงต้องเป็นเจลเรนเจอร์ ในเมื่อพวกผมมีอยู่กัน ห้า คน ซึ่งมีจำนวนคนเท่ากับในการ์ตูนเรื่อง Sport Ranger นะครับ แต่ทำเจลที่มี ห้า สี ซึ่งก็เหมือนกับสีฮีโร่ในการ์ตูนนั้น แต่เราจะได้เพิ่มกลิ่นไปด้วย สรุปง่ายๆก็คือ พวกเราทำเจลออกมา ห้า ห้า ขวด แล้วก็มี ห้า สี ห้ากลิ่น
วัตถุประสงค์
วัตถุประสงค์คือ การนำสิ่งที่เริ่มมีบทบาทในช่วงเวลานี้ก็คือ ตัวเจลแอลกอฮอล์มาทำในรูปแบบที่หลากหลายมากขึ้นกว่าเดิม และเพื่อให้คนที่ต้องการศึกษาทำเจลแอลกอฮอล์ได้เข้าใจในการทำตัวเจลแอลกอฮอล์ในรูปแบบต่างๆครับ
ส่วนผสมและวิธีการทำเจล
เติมน้ำ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร และใส่คาร์โบฟอร์ สี่ร้อย กรัม แล้วคนรอทิ้งไว้ สิบ ชั่วโมง จนไม่เป็นเม็ดสาคู แล้วหยดตาลิเอตและกลีเซอรีนในปริมาณเล็กน้อย แล้วคนเมื่อมีลักษณะเป็นเนื้อเจล ให้ใส่น้ำอีกบีกเกอร์หนึ่งเพื่อใส่สีผสมอาหาร หลังจากนั้นเอาอีกบีกเกอร์ในปริมาณ ห้าร้อย มิลลิลิตร แล้วใส่แอลกอฮอล์ที่ผสมสีที่เตรียมไว้ แล้วคนหลังจากนั้นใส่กลิ่น แล้วคนอีกรอบ และบรรจุในขวดภาชนะ และปิดภาชนะด้วยตัวหัวฉีด ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้น แล้วทำอย่างนี้อีกสี่ขวด
อุปกรณ์ในการทำเจล
โดยตัวของอุปกรณ์นะครับจะประกอบไปด้วยตัวเจลแอลกอฮอล์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร คาร์โบฟอร์ สี่ร้อย กรัม ไตเอและกลีเซอรีน สิบ กรัม แล้วก็ตัวของที่บรรจุแอลกอฮอล์ ห้าร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ห้า ห้า ห้าขวดครับผม
การประเมินผลจากผู้ใช้เจล สี่สิบ คน จากการประเมินผลเจลที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคือซากุระ อันดับสองคือกุหลาบ และอันดับสามคือวานิลา ข้อเสนอแนะเพิ่มเติม เราได้ข้อเสนอแนะคือควรมีภาชนะและสีของเจลสดเกินไป กลิ่น โดยผู้ใช้เจลส่วนใหญ่ให้ ห้าถึงห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และให้ สี่ถึงสามสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สีของเจล โดยผู้ใช้เจลให้ ห้าถึงสามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ และให้ สี่ถึงสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ข้อควรปรับปรุง โดยส่วนใหญ่ไม่มีข้อควรปรับปรุง สิ่งที่คาดว่าจะได้รับ
ครับโดยสิ่งที่คาดว่าจะได้รับครับผมจะก็คือ เราอยากให้ทุกคนครับได้รับสิ่งได้รับความรู้ในการในการทำเจลเผื่อว่าเออบ้านของใครเนี่ยไม่มีเจลให้ใช้เลยหรือว่า แบบว่าอยากได้เจลที่มีสีนี้หรือมีกลิ่นนี้ก็จะได้รู้วิธีครับ ซึ่งสามารถนำไปแก้ไขหรือปรับปรุงกันได้เลยครับ ก็ตามนี้เลยครับก็คือสิ่งที่ เออสิ่งที่ว่าข้าจะได้รับจากคลิปนี้นั่นเองครับ
ปัญหาที่พบ สำหรับปัญหาแรกนะครับ ก็คือเพื่อนอัดคลิปมาแล้วก็เสียงไม่ดังพอทำให้คลิปเสียงเบาเกินนะครับ ปัญหาที่สองนะครับ ของที่สั่งมาจากทางออนไลน์มาส่งไม่ทันทำให้การทำเจลล่าช้านะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ เครดิต by ศักดิ์นันท์ ตัดต่อโดยศักดิ์นันท์และพิชา